เนี่ยอันเลขเด่นที่พิมพ์มาเด่นหกกับแปด นะครับเอาตั้งแต่พฤษภา ตรงนั้นอาจารย์ไม่ได้เก็บจริงๆมันมันสามเดือนหกงวดที่เด่นศูนย์กับหกมันออกศูนย์สามเนาะ เจ็ดศูนย์สามเด่นสองและสามมันออกสองเจ็ดสองสังเกตตัวแรกเด้อทุกคน และเด่นสามกับหกล่าสุดเมื่อกี้นะมันออกสามศูนย์ล่าง นะงวดนี้อาจารย์เด่นหกและแปด ถามว่าวิ่งได้ไหม รอรับตังค์ <laughs> นะครับรอรับตังค์เลย นะ เพื่อเผลอมาสองหลักเพราะอาจารย์ปรับตัวตัวนิดหนึ่ง นะ แทนค่าหา เขาเรียกว่า ตรวจคำตอบไหมตั้งโจทย์หาสมการว่า ทำย้อนอ่ะมันมันมันเข้า และเดินหน้าก็คืองวดที่จะถึงเนี่ย มันจะเข้าไหมอย่างเงี้ยเพราะเราทวนทวน ทวนคำถาม คำที่ว่าตอบโจทย์นะ แล้วเนี่ยมันเข้าไหมแต่ตัวแรกไม่มีปัญหาเพราะมันเข้าเดินดี นะครับ นะก็คือชุดนี้นะที่เป็นแปด หกและแปดนะ มีกี่เม้นมาว่ามีเจ็ดไหมสังเกตหลักหลักร้อยของอาจารย์นะสังเกตหลักร้อย นะเป็นเจ็ดทุกหาง ที่อาจารย์เน้นนะถ้าสังเกตได้นะก็คือเลขท้ายเลขสามตัว เลขท้ายเลขสามตัวคือหลักหกก็จะสองหาง หลักแปดก็สองหางมาสังเกตนะ ไม่ว่าสำนักไหนเนี่ยนะครับทุกคนจำได้เลยวิธีไม่ต้องไปถามว่าเน้นตัวไหนให้ดูที่ชุดสามตัวเด้อ ทุกสำนักเขาก็เน้นเลขสามตัวนั่นแหละ เขาก็อยากให้สามตัวมันแตกก็ให้ดูเลขท้ายเลขสามตัว เลขสองตัวนะก็คือตัวเน้นของเขานะของอาจารย์ก็ประมาณนี้แหละเพราะเลขอะไรก็คือตัวเน้นคือเลขท้ายเลขสามตัว นะครับหลักละสองหาง นะ นี่คือ น่าจะอั้นนะทุกตัวทุกหางนั่นแหละคิดว่าเนาะ นะเพราะอาจารย์ก็จะบอกให้หา lottery ไว้ ตั้งแต่วันแรกที่ไลฟ์อะนะครับ ตั้งแต่หวยออก นะ แรกๆและจะมาปล่อยวันที่สิบเก้าเพราะว่า lottery อาจารย์ซื้อไปก่อนแล้วนะครับประมาณนี้ อ่ะ เจ็ดหกสามครับอ่ะ ตัวใดอันพี่น้อง และยังไม่พอเนี่ยอาจารย์ก็ ปล่อยหลักหน่วยให้ดูทุกสูตรให้ดูด้วยเนาะแต่อาจารย์จับเอาสูตร สูตรแรก ที่มันเป็นศูนย์เมื่อกี้ที่อาจารย์ไม่เอาสามศูนย์ใส่เพราะว่า อาจารย์เพิ่งถูกสามศูนย์ไปหยกๆเนาะ <laughs> นะครับอ่ะเพิ่งจะถูกสามศูนย์ก็พูดอยู่ไหม นะ ออมสิน ไม่อั้นครับซื้อได้ทุกตัวเออนะ ถ้าใครซื้อหลังวันที่ยี่สิบน่าจะเลทลดถูกไหมเราอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ ต่อไปออมสินเออเดี๋ยวลืมดูเลข ธูปเนาะ เลขธูปนะครับที่อาจารย์จุดเมื่อวันพระที่ผ่านมาวันอาทิตย์ สังเกตเอาเด้อทุกคน ว่าเป็นตัวไหน ทุกคนนะเห็นเป็นตัวไหนแล้วพิมพ์มา อันนี้ไม่เกี่ยวกับสูตรเด้อพี่น้อง มันมันจะมาตัวไหนอันนี้ คือ เป็นการไหว้ปกตินั่นแหละ นะครับ แต่ว่า อันของอากงจะเข้าดี หลุดไปงวดเดียว นะครับ ที่ธูปทุกครั้งที่อาจารย์เอามาให้อาจารย์ยึดของปู่ท้าวเวสกับพระพิฆเนศไหมแต่ของไอ้กงเนี่ยเข้าทั้งสามตัวสองตัวไม่เชื่อ <laughs> เนาะ ก็เลยอ้าว ครั้งที่ออกเก้าเก้ามาจุดได้เก้าทั้งสามตัวแม่ก็เลยไม่เชื่องวดนั้นจุดเก้าศูนย์หกก็มาสองงวด ก็ไม่ ทำไมไม่เชื่อเพราะอาจารย์มาแก้บน ข้างบนเนาะแก้ของปู่เพราะเลขอาจารย์เข้า มาถวายแก้บนดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกและก็ผลไม้เก้าอย่างกับปู่ก็เลยยึดของปู่ ท้าวเวสไหม แต่ของอันนี้เราก็แก้เหมือนกันครับเป็นผลไม้เก้าอย่างแต่ไม่ได้บนไม่ได้ขอ ก็จุดไว้ เข้าแต่งวดนี้ ก็ไม่ได้บนหรอกนะครับแต่แต่บอกอยู่ว่าถ้าถูกเนาะก็จะได้ เอาผลไม้เก้าอย่างมาถวายก็ได้ตามที่เห็นนะทุกคนว่าเห็นเป็นเลขอะไร สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นายกก็เลยบอกว่า ตัวเลขที่มันเกินน่ะที่ได้เป็นนายกก็คือ เสียงน่ะก็คือสามหกเจ็ดนะแม่คนเอ้ยอะไรนะ สามเจ็ดหกถูกไหม คนก็เลยไปตีเลขเออถ้ามันออกก็ถือว่า บังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้ ถ้าเขาถามว่าเรื่องเลข เขาก็จะบอกว่าเป็นเรื่องเสียงของสองสภา นะครับอันนี้ก็ อย่าไปคิดมากนะเราคิดเขาพูดเรื่องการเมือง <laughs> จุดไฟฟ้าเห็นไหมทุกคน ที่อาจารย์ให้อ่ะอาจารย์ให้อ่ะ ใครให้ก่อนกันล่ะทีนี้ระหว่างนายกพิธากับอาจารย์ เออ มันก็เป็นเลขของเรามีเจ็ดหกสามนะเห็นไหมเออนะครับ เราเลยไม่กังวลใจหรอก นะครับ ต่อไปออมสินเนาะออมสินอาจารย์ยังไม่ได้ให้อ่ะ ต่อไปออมสินนะครับ ที่เจอมันมันมันสิ่งผิดกฎหมายเพราะว่า อาจารย์ไลฟ์อยู่ ยังไม่ถึงสิบนาทีอ่ะเขาไปลง YouTube YouTube มันเห็นทั่วโลกเลยนะมันคำพูดอะไรมันเป็นสิ่งที่ผูกมัดตัวเองที่แนะนำคนเล่นนะพี่น้อง นะบางทีอ่ะมันก็บ่แม่นแนวดี นะเราเป็นผู้ให้แนวทางได้แต่แนะนำคนเล่นการพนันมันมันผิดกฎหมายเพราะนั้นก็เป็นเพียงแนวทาง นะครับสนับสนุนแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น <laughs> เหมือนที่อาจารย์ซื้อ lottery นะครับ ช่วยราช เสริมรัฐนะครับอันนี้ก็คือที่เล่นให้ดูนะ สนับสนุนแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตามนี้ ไม่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายอันนั้นเว่าให้ฟังคือประวัติก็ที่วานไหมย้ายข้างบ้าน <laughs> อาออมสิน นะออมสินนะพี่น้องอ่า เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์ สี่สี่นะครับวิ่งรูดสี่นะ ทุกคนเห็นหลักหน่วยไหมจัดเป็นเลขคี่ทั้งหมดเลย บนล่างเลขสามตัวก็สองหางตามนี้ นะ ออมสินนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคม หกหกนะครับวิ่งรูดสี่ อันนี้ไม่อั้นหรอกนะทุกคน มันไม่มี lottery ขาย <laughs> ไม่ต้องเร่งรีบ เห็นแล้วเนาะ นั่นแหละ เพราะนั้นก็เลขทูปอะไรคะเอาเราให้แล้วจะให้ไปย้อนสอนเลยนะคุณสิริพรแชร์ไว้ได้แค่นี้ยังล่ะเจ้า แชร์ไปยังหน้าเฟซนะ แล้วค่อยไปย้อนดูก่อนที่จะสิ้นสุดการไลฟ์เดี๋ยวจะได้ไม่ ไม่ทวนคำเก่าเนี่ย ไปนานแล้วสิจบไลฟ์แล้วเนี่ยตอนนี้ไลฟ์มาหนึ่งชั่วโมงเต็มพอดีหนึ่งชั่วโมง หนึ่งนาที นะครับนะหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีเป๊ะแล้วนะบางคนก็จะไปเข้างานได้อีกสองนาทีอ่ะจะบ่ายโมง นะครับก็ แชร์ไว้ย้อนหลังเนี่ยก็คงจะสิ้นสุดการไลฟ์ประมาณเท่านี้เด้อพี่น้อง <laughs> นะ ประมาณเท่านี้แหละนะขอให้ทุกคนโชคดี นะ อย่าลืมนะใครอยากเข้าห้องแนวทางฟรีก็ทัก inbox เพจเสื้อนะประมาณนี้นะครับทุกคน